กลับมาอีกครั้งกับโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ 11 พร้อมเปิดห้องเรียนธรรมะอีกครั้ง โดยได้เผยโฉม 12 ตัวแทนเยาวชนที่จะเข้าร่วมโครงการ ซึ่งได้ผ่านการคัดเลือกจากผู้สมัครกว่า 6,000 คนทั่วประเทศไปเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาโดยเหล่าว่าที่สามเณรจะได้เรียนรู้ปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลา 4 สัปดาห์ ณ สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรม ไร่แสงงาม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาเหล่าสามเณรน้อยทั้ง 12 จะได้เรียนรู้และฝึกฝนภายใต้แนวคิดกตัญญูคู่ความดี หลักธรรมที่จะน้อมนำให้ระลึกถึงคุณค่าของผู้มีพระคุณ ในโอกาสนี้ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผู้สนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม โดยคุณนิติกรไกรวิเชียรผู้อำนวยการโครงการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ได้กล่าวถึงความประทับใจในการสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมในครั้งนี้
ในนามของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับผมก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานสามเณรปลูกปัญญาธรรมครั้งที่ 11 ในคราวนี้นะครับการที่จะปลูกฝังคุณงามความดีให้อยู่ในจิตใจของเด็กๆและเพื่อที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพแล้วก็มีคุณธรรมต่อไปเนี่ยนับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้รับการ ปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆนะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนคนอื่นๆตระหนักถึงความสำคัญของความกตัญญูกตเวทีครับ
ร่วมติดตามการเรียนรู้หลักธรรมแห่งความกตัญญูกตเวทีของว่าที่สามเณรน้อยทั้ง 12 คนได้ ตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน ถึง 18 พฤษภาคม 2568 ทาง True Vision ช่อง Reality True ID True Vision Now และแอปพลิเคชันสามเณรปลูกปัญญาธรรม